สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้พบกันในเช้าวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 นะครับ อากาศวันนี้ยังครึ้มๆ อยู่นะครับ ที่อุทุมพรพิสัยนะครับ มาพอฝนตกมานะครับ ก็ชาวนาก็เริ่มไถนานะครับ นี่เป็นรถไถเดินตามแบบรุ่นเก่านะครับ ไถเองนะครับ แล้วก็หว่านเองหมดนะครับ ไม่ได้จ้างนะครับ ก็คนที่พอมีแรงทำแบบนี้ก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับ จ่ายแต่ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าปุ๋ยนะครับ ส่วนค่าแรงก็ทำเองนะครับ คันนาก็เขาเรียกว่าโหลงนะครับ อย่างเงี้ยมันกว้างมาก ถ้าเป็นนาโบราณมันจะมีคันนาเยอะๆ คั่นนะครับ ใช้ควายไถนะครับ ตั้งแต่รุ่นนี้แหละมาควายก็เริ่มหายไปนะครับ รุ่นรถไถเดินตามนะครับ ตอนนี้ก็มีแบบขับแบบรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีเยอะแยะมากมายนะครับ ทำให้คนเลี้ยงควายที่นี่ก็ไม่ค่อยมีควายเลี้ยงแล้วนะครับ นี่ครับก้อนขี้ไถรถไถเดินตามนะครับ บางคนก็เริ่มหว่านแล้วครับ บางคนก็ยังไม่ได้หว่าน บางคนก็ยังไม่ได้ไถฮุดนะครับ หรือว่าไถกลบนะครับ ก่อนที่จะปักดำ ก่อนที่จะหว่านนะครับ ไม่ใช่ปักดำนะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆ นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรามาดูรถไถเดินตามนะครับ แบบโบราณนะครับ เรียกว่าโบราณนะครับ รุ่นนี้ก็เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ประมาณสักประมาณปี 38 39 นี่แหละครับ พ.ศ. นะครับ ที่มาแล้วก็ควายก็เริ่มหายไปนะครับ อากาศเช้าๆ นะครับ นี่ยังครึ้มมา 3 วันแล้วนะครับ หลังจากที่ตกหนักมาเกือบทั้งคืนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่อากาศครึ้มแบบนี้นะครับ ทำให้อุณหภูมิลดลงนะครับ หลายที่ก็โอ้โหยหาอยากให้ฝนไปทางบ้าน ให้มาตกฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้าง ให้มาตกจังหวัดนี้บ้างนะครับ คอมเมนต์มาในคลิปนะครับ นี่ก็ให้เห็นถึงความชุ่มเย็นของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมาตั้งแต่หัวปีเลย ปีนี้ 8 2 หน ไม่แน่ใจว่าจะมาต่อเนื่องหรือเปล่า กลัวมันจะทิ้งช่วงนะครับ แต่มันก็ถึงเวลาฤดูกาล เรียกว่าหว่านแล้วนะครับ ก็ต้องหว่านนะครับ ถึงเวลานะครับ กลางๆ พฤษภา ต้นพฤษภา ช่วงนี้ก็ต้นพฤษภานะครับ เรียกว่าต้นอยู่ ก็จะเริ่มหว่านข้าวกันนะครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ อากาศดีมากนะครับ ลมโชยเย็นๆ นะครับ นี่เป็นเวลา 7 โมงเช้านะครับ ผมมาถ่ายเกือบทุกปีนะครับเนี่ย 2 ปีแล้วที่มาถ่ายผู้ที่ยังใช้รถไถเดินตามแบบนี้นะครับ ก็ใช้แรงเยอะนะครับ เดินตามแล้วก็ไถไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าจะหมดงานนี้นะครับ กว่าจะทั่วงานนี้ อันนี้เป็นนาข้างๆ นะครับ ได้หว่านแล้วนะครับ หว่านมาก็ฝนตกมาพอดีนะครับ นี่ครับ หว่านข้าวกันแล้วนะครับ ก็ทยอยหว่านกัน เห็นคนนี้หว่านก็จะหว่านตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่ามันถึงฤดูจริงๆ นะครับ ฤดูช่วงนี้นะครับ พฤษภาคมนะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ